สวัสดีครับ วันนี้มีเคล็ดลับมาบอกในเรื่องของสำหรับลูกค้าที่ใช้รถที่เป็นแบบกุญแจแบบ Smart Key นะครับ ในตัว Smart Key ตัวนี้มีถ่านอยู่ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนถ่านได้ด้วยตัวคุณเองง่ายๆนะครับ ก็คือวิธีการก็คือใช้กุญแจที่ฝังอยู่ข้างในตัวกุญแจเอง เวลาดึงออกมาก็จะมีกุญแจแบบนี้นะครับ เอากุญแจตัวนี้ออกมานะครับ ใช้ปลายกุญแจทางด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยม เสียบเข้าไปในร่องที่เป็นสี่เหลี่ยมๆข้างในรูเล็กๆตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็บิด นะครับ ฝามันก็จะเปิดออกเห็นไหมครับ แค่นี้เอง พอเปิดออกปุ๊บคุณก็จะเห็นภายในก็คือภายในของกุญแจ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมจะทำ2ชุดด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำการซื้อถ่านรีโมทถ่านนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในตัวเบอร์กุญแจนี้ อย่างตัวนี้เป็น CR 2032 ก็ไปซื้อมานะครับ จะซื้อที่ศูนย์บริการก็ได้ หรือจะซื้อตามร้านข้างนอกก็ได้นะครับ ซื้อมา อันนี้ผมเบิกที่ศูนย์บริการมานะครับ เป็นเบอร์พาร์ทตัวนี้นะครับ ผมจะตัดเปลี่ยนนะครับ ก้อนประมาณสัก100 กว่าบาทนะครับ วิธีการเปลี่ยนง่ายๆ คุณก็เอาไขควงปากแบนนะครับ ซูมมาใกล้ๆก็ได้ครับ นะครับ ดันเข้ามาข้างในนะครับ ดันเข้ามาตรงนี้แล้วก็เด้งออกเห็นไหมครับ ดันกดถ่านเข้ามานี่นะครับเนี่ยครับ เอามือก็ได้นะครับ ดันเข้ามาข้างในก็ออกละแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนกุญแจถ่านใหม่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ เป็นอันเรียบร้อยก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่ต้องเสียเวลาให้ยุ่งยากนะครับ โอเค จบเท่านี้